ขณะที่บ้านเรากรมชลประทานต้องออกมาเตือนนะคะหลังจากที่อิทธิพลของพายุโมลาเบค่ะทำให้มีฝนตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่และถ้าเราเจาะไปดูในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปรากฏว่าปริมาณฝนตกลงมามากกว่า100มิลลิเมตรนะคะดังนั้นระดับน้ำในเขื่อนลำพระเพลิงค่ะปรากฏว่าเพิ่มสูงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ต้องประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่แล้วนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีมีภาพของน้ำป่านะคะหลากไปท่วมทางลอดอุโมงค์ที่เป็นเส้นทางเชื่อมถนน304ด้วยค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะสำหรับในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะเป็นสภาพมวลน้ำที่ไหลเอ่อท่วมอุโมงค์ลอดเชื่อมถนนสาย304นาดีกบินบุรีแล้วก็เอ่อท่วมอุโมงค์ที่เชื่อมระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานมรดกโลกนะคะรถที่วิ่งลอดผ่านด้านในถูกน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตรครึ่งค่ะบางคันเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำเลยนะคะน้ำท่วมระยะทางยาวกว่า100 เมตรถึงบ้านทับลานโค้งบ้านป้าจำปีดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องปิดอุโมงค์เป็นการชั่วคราวค่ะ ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้มีฝนตกหนักในพื้นที่หมู่ 8 บ้านวังใหม่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็มีน้ำป่าหลากจากทางเหนือของหมู่บ้านนะคะที่เป็นเขตอุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกระบายลงมายังคลองลำพญาธานแล้วก็ระบายน้ำไม่ทันค่ะทำให้น้ำในคลองหลากเอ่อเข้ามาทั่วหมู่บ้านตีนเขาแล้วก็หลากทั่วหมู่บ้านใกล้เคียงในพื้นที่หมู่ 3 และหมู่ 5 ได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะขณะเดียวกันที่หมู่บ้านวังมืดมีน้ำเอ่อท่วมถนนและขณะเดียวกันค่ะผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับข้อมูลมาว่ามีลูกบ้านติดอยู่ภายในหมู่บ้านนะคะแล้วก็ต้องไปอาศัยอยู่บนหลังคาหลายรายดังนั้นก็ต้องเร่งให้ความช่วยเหลือค่ะนำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือประชาชนนอกจากนี้แล้วยังมีน้ำเอ่อท่วมถนนสาย 304 บ้านวังหินหมู่ 5 ตำบลบุพรามอำเภอนาดีด้วยนะคะระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 50 เซนติเมตรระยะทาง 100 เมตรการจราจรขาเข้านครราชสีมาและขาออกช่วงหมู่ 5 ตำบลบุพรามอำเภอนาดีปรากฏว่าไม่สามารถสัญจรได้ค่ะนี่เป็นภาพช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานในพื้นที่แล้วก็กู้ภัยเร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะขณะที่ปลัดอาวุโสอำเภอนาดีคุณชัยวัฒน์เอี่ยมละอบอกว่าตอนนี้ประสานไปยังผู้นำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแล้วค่ะว่าต้องเฝ้าระวังสถานการณ์และช่วยเหลือประชาชนตลอดเวลาตอนนี้ปริมาณน้ำค่อยๆลดลงแล้วนะคะแล้วก็หลากท่วมท้ายหมู่บ้านที่หมู่ 3 และหมู่ 10 ตำบลบุพรามอำเภอนาดีแต่อย่างไรก็ตามค่ะท่านปลัดอำเภอก็บอกว่าน้ำป่าเนี่ยมาเร็วไปเร็วนะคะดังนั้นก็เชื่อว่าระดับน้ำน่าจะคลี่คลายได้แต่อย่างไรก็ตามต้องเร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
การช่วยเหลือคือตอนนี้ก็คือ ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ ช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ข้างในนะครับ ติดอยู่ที่หมู่ 8บ้านวังใหม่กับหมู่ 5บ้านวังมืดนะครับ2หมู่บ้าน ตอนนี้ก็ได้โทรสารทางผู้ใหญ่บ้านด้านล่างนะครับ จะเป็นหมู่ 3 หมู่พามหรือว่าหมู่ 10หมู่พามนะครับ เพื่อให้บอกชาวบ้านให้ทราบว่าตอนนี้น้ำเริ่มจะไหลข้ามถนน304ลงไปทางด้านล่างนะครับ เพื่อให้เตรียมความพร้อมตรงนี้กัน
ส่วนที่นครราชสีมารองอธิบดีกรมชลประทานคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลเปิดเผยนะคะว่าอิทธิพลจากพายุโมลาเบตอนนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณเขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะฝนเนี่ยวัดได้มากกว่า100มิลลิเมตรแล้วนั่นก็ทำให้ปริมาณน้ำไหลเข้าสู่เขื่อนลำพระเพลิงเป็นจำนวนมากปัจจุบันปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ168ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 108% ของความจุแล้วนะคะมีน้ำไหลเข้าอ่างแนวโน้มที่สูงขึ้นด้วยดังนั้นโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงก็ต้องระบายน้ำผ่านทางคลองธรรมชาติและสปริเวย์ค่ะ รวมประมาณ102ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้แจ้งเตือนประชาชนท้ายเขื่อนให้รับมือกับสถานการณ์แล้วนะคะซึ่งประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณที่ลุ่มต่ำท้ายเขื่อนลำพระเพลิงต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะนอกจากนี้แล้วยังประสานไปยังหน่วยงานท้องถิ่นให้แจ้งเตือนประชาชนห้างร้านที่อยู่ริมตลิ่งต้องขนของไว้ที่สูงแล้วนะคะเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นและสิ่งสำคัญเลยต้องติดตามรับฟังข่าวสารจากทางราชการให้ละเอียดรอบคอบค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ